สบายดี อันนี้คือแม่เบต้าอ้าวนะเบต้าสบายดีแน่
สบายดีลุงซอลุงไพ
เพิ่นพาน้องแมมมา เบิ่งการปลูกดอกไม้ อันนี้เป็นดอกอีหยังนี่
ดอกซิกาแหละนี่
ดอกที่ว่ามาเฮ็ดพวงมาลัยไปเฮ็ดเล่หั่นบ่
เออ
มันมีจักสีมี
มันมีสี่สี
อันนี้สีหยัง
สีเหลืองตัวนี้
แล้วก็อันนี้อยู่มือมันนี่
สีแดงใหญ่
อ๋อ
ตัวนี้มัน
อันนี้ก็
ตัวนี้สีแดงน้อยตัวนี้
โอ้ป้าสัวสิได้พวงมาลัยอันหนึงนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ
เดี๋ยวมันมีสามสีผู้ใดสีเพอร์โปผู้ใดผู้ใด
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งสีเพโป้ เบิ่งเด้องาม อันนี้เพิ่นปลูกอยู่เดินภูเขาอยู่เมือง Honolulu <laughs> เว้าก็สิเว้าผิดไปเบิ่งสีนี้เบิ่งดูสีนี้ก็งาม
เด้อก็สิเฮ็ดเจ้า
โอ้งาม สีนี้ก็งาม นี่เป็นบรรยากาศอยู่ภูเขาทางเมืองฮาวายพี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่
มากระทันเนี่ย
ธรรมชาติหลายต้นบักกะทันตอนนี้เพิ่นให้หลานสาวกำลัง เอาบักกะทัน บักกะทันคือบ้านเฮานี่ล่ะ หน่วยหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ เลี้ยงบักหลายๆกินน้ำก็บ่ทันคันบ้านเฮานี่บ่ยังนี่เบิดแล้ว
เจ้าพาได้ออกไปสวนไปถ่ายเอามาคาบอยู่